เอามือปิด
เอามา
ถ้าแม่บอกให้เปิดถึงเปิดนะ สวัสดี อุ๊ยปล่อยผมกันค่ะทุกคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทุกคนปล่อยผมก่อนวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์น้องพร้อมกันนะคะ แต่น้องพร้อมยังไม่รู้ว่าในถุงนี้เป็นอะไรนะคะทุกคน วิเอามือเปิดตาชี พร้อมเอามือปิดไว้
เอามากินแล้ว
พร้อมอย่าแอบดู
อะไรนะ แม่
พร้อมปิดตาก่อน
แม่
อย่างนั้นไม่ให้ดูนะ
ให้ดู
ปิดไว้
ถ้าพร้อมได้แล้วพร้อมอย่างงอแงรู้ไหม รู้แล้ว
ปิดตาไว้พ่อถ่ายไว้เดี๋ยวคนขี้โกง
เดี๋ยวถ้าพร้อมเอามือลงนะพ่อไม่ให้เลยนะ
เขาแม่เอาอ่ะ
เอาเปิดตาตอนไหนเนี่ย
แม่เอามา
ทุกคนแล้วเวลาแม่บอกอะไรให้ฟังรู้ไหม
ก่อน แล้ว
กลับบ้านไปต้องเก็บของเล่นทุกครั้งฟัง
แม่เอามา ฮะ
กลับบ้านไปต้องเก็บของเล่นทุกครั้งรู้ไหม
แล้วเอามาสิ
เดี๋ยวแม่จะลองทำให้ดู
เปื้อนรถ
น้ำฉีดออกข้างนอก
แม่ห้าม
พร้อม
มา
ฉีดข้างนอก
ถือไว้ถือไว้
แม่
ไม่มีฐาน
พร้อม
แม่จ๋า
ให้อดเล่น
อันนี้อะไร ฮะ
แม่
ไม่มีฐานให้
อยู่ไงเอา
เอา พร้อมถ้าให้เล่นแล้วอ่ะอย่ากดในรถนะรู้ไหมต้องกด
มีฐานไหมเนี่ย
เซเว่น
ไปซื้อบ้านนู่น เซเว่นแพง
เราขอดู
ซื้อ DIY เหรอ
แม่ต้องขอดู
อุ้ย ฐานไม่แต่ไม่เขาไม่มีฐานให้แล้วนี่อะไรอ่ะ
สติ๊กเกอร์ เก็บก่อน
ขอบคุณยังขอบคุณยัง
ขอบคุณแม่
ยังไม่หอมเลย ยังไม่หอมเลย
ไม่ใช่ไม่ได้ แม่
เดี๋ยวต้องซื้อถ่านก่อน เดี๋ยวไปซื้อถ่านป้าพาซื้อถ่านหน่อยอ้าวทำไงทำไงแม่ขอบคุณแม่ยัง
เอาเรื่องแม่หา แม่ แม่เอามา
นี่ทำยังไงนี่ นี่ ดูเอาทำยังไง ถูกครับ
เอา
เอาหอมยัง
มา
โอ้ยดู พร้อมอย่างนั้นแม่ไม่ให้พ่อเก็บให้หมดเลย เริ่มง่วง
แม่ กับเรามา
อ้าว
แม่
เป็นคนละคนเลยเนาะ ไปนั่งข้างหลังเลย
ไม่ให้นั่งไข่อ่างเลยอ่ะ
ไปนั่งข้างหลังเลย
ไม่ให้นั่ง
ถ้ายังไงก็ไม่ซื้อถ่านใส่ให้หรอกไม่กด
ไม่ให้นั่ง
นี้เลย
ไม่ให้นั่งเลยอ่ะ
อุ้ย
แม่จ๋าแม่
แม่หอมอ่ะ หอมขอบคุณก่อน
จ๋า ไม่ให้หาไฟ
เอาหอมก่อนแล้วแม่พาไปซื้อถ่าน
แม่จอดรถมาอ่ะ แม่จอดรถ
ก็แม่จะไปซื้อถ่านไง
แม่จะ
เนี่ยเห็นแกของเนี่ย
แม่แม่ ลูกพอให้อ่ะ
ก็จะไปซื้อฟองก็ไปนั่งคาซีทก่อนเดี๋ยวแม่จะ
ชอบ